สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่โกปี๊ฮับ ติ่มซำชาชักชลบุรีนะครับ เมื่อเรามาถึงแล้วเราก็สแกนจองคิวได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะเข้าไปรอข้างในก็ได้นะครับแอร์เย็นๆหรือว่าถ้าเกิดข้างในเต็มเนี่ยเขาก็มีเก้าอี้ไว้รองรับของลูกค้านะครับ อยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะตกแต่งประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะมีปาท่องโก๋ย่างนะครับ เมื่อเพื่อนๆได้โต๊ะที่นั่งแล้วนะครับ เราก็เข้ามาสั่งอาหารหน้าตู้ได้เลย การสั่งอาหารก็จะมี 2 แบบนะครับ มีสั่งที่หน้าตู้เมื่อกี้นะครับ กับสั่งในใบออเดอร์อาหารจะแตกต่างกันสำหรับหน้าตาในใบเมนูอาหารนะครับ ก็จะมีหนังสือเมนูมาให้เราดูนะครับ ว่าอะไรหน้าตายังไง เราก็แค่ดูแล้วไปติ๊กสั่งในใบออเดอร์นะครับ จากนั้นเราก็นำใบออเดอร์ไปส่งให้กับพนักงานพร้อมกับสั่งอาหารที่หน้าตู้ได้เลยนะครับ ที่เหลือเราก็แค่ไปนั่งรออาหารนะครับ ระหว่างรอนะครับ ทางร้านก็มีบริการเสิร์ฟชามะลินะครับ เป็นชาร้อนอันนี้แบบหอมมาก และขอบอกว่าเติมได้ไม่อั้นด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มนะครับ เป็นชาเย็นกับโกปี๊ฮับ โกปี๊ฮับก็คือโกโก้ผสมกับกาแฟนะครับ เป็นสูตรทางร้าน อันนี้ก็เป็นซอสนะครับ ส่วนตัวก็จะเอามาผสมกันนะครับ อาหารหน้าตาดีมาก อันนี้เป็นตีนไก่นะครับ เปื่อยมาก และนี่ก็เป็นบากุเตนะครับ ตัวนี้คือเนื้อกุ้งแบบเน้นๆฉ่ำๆเลยครับ และนี่ก็คืออาหารมื้อเช้าและมื้อเที่ยงของเรารวมกันนะครับ เพื่อนๆสายติ่มซำยังไงก็ลองมาชิมกันนะครับ โกปี๊ฮับ